พี่น้อง มาเบิ่งปลา เพิ่นเอาปลา พุ้นน่ะ ปลาสามคนกุ้มแหม ตัวบักใหญ่ปลาแหม คือหมานแท้ โอ้ย สะดุ้งว่ามันขาดละติ ปาดติโท 2-3 โลพุ้นแล้ว พาไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ปาด ตัวบักใหญ่ปลาแหม เบิ่งน้ำ พุ้นน่ะ ยังอยู่ในสะดุ้งอีกอยู่ ใส่ ปลาอีหยัง ปลาหยังพ่อ ปลาบึก ปลาอีหยัง ปลาบึก ปลาบึก
มันปลาตาต่ำ
ปลาบึก พุ้นน่ะ ปลาเขาเจ้าเอามาเฮ็ดอันนั้นแหม บ่ เอาอันที่มันเป็นมันเอาไปเฮ็ดปลาส้มแหม แม่นบ่ คือบ่ ฮะ
บ่แม่น
บึกสวาย บึกสวาย 2 โล 3 โลพุ้นแล้วนี่เนาะ พุ้นน่ะ ถ่ายรูป ถ่ายรูป
เอาออกแบออกมาโลดแม่ เอาแบออกเลย แบ
นั่นแหละ มันนั่นแล้ว เครื่องโคกแล้ว มันเหย้า
เหย้าแล้ว
มันเหย้าแล้ว ปะ บ่แม่นคุ้มแต่เอาแต่โดนละติ พุ้นน่ะ เอา
ไม่เบอร์ยายบิวติ
โทรหาเบิดแล้ววะเต้ บ่ได้
ย่านเอาบ่ได้
<laughs> ย่านเอาบ่ได้
แต่มัน
สะดุ้งกันน้อยๆ นึงเนาะ มึงนี่
คุ้มความมองนี่
พุ้นน่ะ บีบี
ลงเฟซไป
มึงดู เฮ้ย ตัวบักใหญ่
โอ้ ได้ตัวเดียวคุ้มค่าเลย
เออ คุ้มค่าแล้วนี่
ถ่ายรูปซื่อๆ นี่แหละ
เออ เอาไว้บัดนี้
เต้นลงน้ำ
<laughs> สิเต้นลงน้ำได้บ่ได้เด้ <laughs> แล้วจังได๋บาดที่นี่ เอาเข้าเต้ เอาเข้าไปบ้าน
เอาไปไว้
แต่มันเสียวเมียละ
<laughs> เฮ็ดจังได๋ สิบ่ตายติ พุ้นน่ะ ตัวบักใหญ่เลย
ใส่ซ้ำเนาะ มันเป็นตัวเบิ่ง
คือหนักแท้วะเต้
<laughs>
ใครตัวสะดุ้งบ่ขาดหักเนาะ
ยังมันบี้วับๆ จังซี่
ให้อยู่สะดุ้งบ่หัก ไปทางพุ่นก่อน ทางแหบ้าน อันทางบ้านด้วงก็เขาเจ้าก็ถืกอยู่แม่นบ่ โอ้ ปาด ผู้เดียวผู้เดียว ปาดที่โถ นั่น นั่น บ่ได้ เป็นหมู่ เป็นหมู่กันอยู่ น่ะ ปาด ไปทางพุ่นกันเด้อ ไปทางฝายใหญ่กันบัดนี้ พุ่นเด้อ เบิ่งน้ำ สะพานข้าม วิววิวเด้อนี่ วิววิว เบิ่งเสียงน้ำพุ่น ไปทางนั้นแฮงสินี่คัก ว่าอยู่เพิ่นกุมเอาอีหยัง บ่ได้เหลียวเบิ่งเด้อเมื่อกี้นี่ <laughs> ไปเอาปลาทางพุ่นก่อนบัดทีนี้จ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ